สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะครับวันนี้จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดกันนะครับวันนี้กิโลกรัมละหกสิบหกบาทนะครับวันนี้ก็คือว่ายังดีขึ้นปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาที่ห้าสิบสตางค์นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็ หกสิบสามบาทแปดสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัมครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ สี่สิบ สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ หกสิบแปดบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเก้า สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ราคายังคงตัวเหมือนเดิมเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานเช่นเดียวกันครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ยังเหมือนเช่นเดิมก็คือคงตัวนั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทสี่สิบหก สตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ราคายังคงตัวนะครับยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำราคาก็จะอยู่ที่ สามสิบสอง บาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมวันนี้ราคายังคงตัวเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วเราก็ไปดูการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีการซื้อขายขึ้นหรือลงอย่างไรนั่นเองครับ